สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอสื่อการเรียนการสอนที่ประดิษฐ์จากแผงไข่ในรายวิชาชีวเคมีสำหรับครู โดยเนื้อหาที่เลือกนำมาจัดทำสื่อนะคะ คือเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ นำเสนอในรูปแบบของเกมมีชื่อว่า หาหลุมให้ฉันทีนั่นเองค่ะ
สำหรับแนวคิดในการจัดทำสื่อการสอนของพวกเราในครั้งนี้นะครับ กลุ่มของพวกเราเนี่ยมีแนวคิดที่จะนำเอาวัสดุนะครับที่เหลือจากการใช้งานแล้วนะครับ มาจัดทำเป็นสื่อนะครับในรูปแบบของเกมนะครับ เพื่อนะครับกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน แล้วก็เพื่อเพิ่มความน่าสนใจของเนื้อหาครับ ซึ่งนะครับ รูปแบบของเกมนะครับที่เรานำมาปรับใช้นะครับ จะเป็นรูปแบบของเกมเขาวงกตนะครับ และนะครับวัสดุที่เรานำมาใช้ในการทำสื่อการสอนในครั้งนี้นะครับ ก็คือแผงไข่นะครับที่ใช้งานแล้วครับ
จากสื่อชิ้นนี้นะคะ ต้องการให้สามารถจำแนกประเภทของอาหารหลัก 5 หมู่ได้ รู้จักวางแผนในการทำงาน มีความสามัคคีและการทำงานเป็นกลุ่มค่ะ
สำหรับอาหารหลัก5หมู่นะคะ ได้แก่หมู่ที่1โปรตีน ได้แก่เนื้อนมไข่ อาหารประเภทนี้นะคะ เมื่อผ่านการย่อยแล้วจะให้สารอาหารประเภทโปรตีนแก่ร่างกายค่ะ หมู่ที่2ข้าว แป้ง เผือก มัน น้ำตาลนะคะ อาหารประเภทนี้เมื่อย่อยแล้วจะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตแก่ร่างกายค่ะ
ก็สำหรับหมู่ที่ 3 นะคะ พืชผักชนิดต่างๆนะคะ อาหารประเภทนี้เมื่อผ่านการย่อยแล้วจะให้สารอาหารประเภทวิตามินแก่ร่างกายค่ะต่อไปหมู่ที่ 4 นะคะ ก็คือผลไม้ชนิดต่างๆ อาหารประเภทนี้เมื่อผ่านการย่อยแล้วจะให้สารอาหารประเภทเกลือแร่แก่ร่างกายนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือไขมันนะคะได้แก่พวกไขมันหรือว่าน้ำมันจากพืชและสัตว์นะคะ อาหารประเภทนี้เมื่อผ่านการย่อยแล้วจะให้สารอาหารประเภทไขมันแก่ร่างกายค่ะ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมของเรานะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเขาวงกตค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือไม้ที่ใช้ในการเขี่ยนะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์อย่างที่ 3 ของเรานะคะ ก็คือชุดวัตถุดิบนะคะ ที่ติดอยู่กับลูกปิงปองค่ะ
ส่วนกติกาการเล่นนะคะ 1. ห้ามผู้เล่นใช้มือสัมผัสลูกปิงปองค่ะ 2. ให้ผู้เล่นนะคะลำเลียงลูกปิงปองให้ครบทั้ง 5 ลูก 3. การให้คะแนนนะคะ หากผู้เล่นลำเลียงลูกปิงปองตรงกับประเภทของสารอาหารได้ถูกต้องนะคะ เราก็จะให้ 1 คะแนน ถ้าหากไม่ถูกต้องนะคะ เราก็จะให้0คะแนนค่ะ
สำหรับวิธีการเล่นนะคะ ให้เลือกลูกปิงปองมาวางที่จุดสตาร์ท 5 ลูก จากนั้นให้ดูว่าลูกปิงปองลูกนั้นคือสารอาหารหมู่ใด แล้วให้เขี่ยลูกปิงปองให้ลงหลุมตามประเภทของสารอาหารหมู่นั้นค่ะ จากนั้นเมื่อเล่นกิจกรรมเสร็จแล้ว สามารถตรวจคำตอบได้ที่ซองเฉลยกิจกรรมค่ะ
ค่ะ สื่อการเรียนการสอนอาหารหลัก 5 หมู่ของกลุ่มพวกเราก็มีเพียงเท่านี้ ผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ต่อผู้รับชมไม่มากก็น้อย ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขอบคุณค่ะ